ละครสั้นเรื่อง ทดสอบความซื่อสัตย์ของคนที่จะมาสมัครเป็นภรรยาของเศรษฐี จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ย ฉันเข้าก่อนนะ ฉันก็บอกว่าฉันจะไปก่อนไง ฉันไปก่อนแกอีก แกไม่ได้เป็นภรรยาของเศรษฐีหรอก ฉันเนี่ยนะจะได้เป็น เพราะว่าฉันทั้งสวยกว่าทั้งรวยกว่า หลีกไปนะหลีกไป โอ้ย นี่พวกเธอสองคนหยุดทะเลาะกันได้ไหม ก็มันเรื่องของฉันไง แกจะมายุ่งอะไรกับฉันด้วย ก็ฉันอยากเป็นภรรยาของเศรษฐีนี่นา เขารวยกว่าแกตั้งเยอะ แกเนี่ยนะ ถือถุงอะไรมาก็ไม่รู้ เฮ้ย แกเป็นคนบ้านนอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นี่ ทำไมเธอถึงดูถูกคนอื่นไปทั่วฮะ ฉันก็คือคนเหมือนพวกเธอนะ แล้วก็ยังมาดูถูกฉันอีกว่าฉันเนี่ยเป็นคนบ้านนอก แล้วมันจะทำไมฮะ ก็แกเป็นคนบ้านนอกจริงๆ แกอย่าคิดเลยว่าแกเนี่ยจะได้เป็นภรรยาของเศรษฐี ฮะ หลีกไปจะเข้าก่อน เฮ้ย เรื่องมากจริงเลย หูย นั่นมันท่านพ่อท่านแม่ของเขาหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่คือคนที่จะมาสมัครเป็นลูกของพวกฉันใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วว่าแต่ ไหนอะคะ ลูกของคุณหญิงคุณชาย อ๋อ กำลังแต่งตัวอยู่ข้างในห้องอะ เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว โอเคค่ะ น่าจะได้แล้วแหละแบบนี้ เอ้า นั่นมาแล้วนี่ เอิม มาแล้วครับ มาแล้วครับ คุณคะ ตกลงคุณตัดสินใจหรือยังคะ ว่าคุณจะให้ใครเป็นภรรยาของคุณ ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วไหมล่ะคะ เพราะว่าฉันรวยกว่า สวยกว่า แถมยังมีเสน่ห์อีก แล้วก็ไม่เจ้าชู้ด้วยนะคะ ฉันต่างหากที่จะได้เป็นภรรยาของคุณค่ะ คุณไม่ต้องเอายายนี่ไปเป็นภรรยาหรอกนะคะ เพราะว่ามันจนจน ใช่ค่ะ ฉันเห็นด้วย ผมไม่ได้ตัดสินที่การแต่งกายหรอกนะครับ แต่ผมตัดสินที่ความซื่อสัตย์ พวกคุณลืมไปแล้วเหรอครับ ว่าเมื่อเช้าพวกคุณเอาอะไรของผมไปบ้าง ฉันเอาอะไรของคุณไปเหรอคะ นั่นนะสิคะ ฉันยังไม่ได้เอาอะไรของคุณไปเลย อย่ามาทำเป็นไม่รู้ไปหน่อยเลยล่ะครับ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ คุณมีอะไรกันหรือเปล่า คุณมีอะไรกับผู้หญิงสองคนนี้กันหรือเปล่าหรอคะ อ๋อ ก็ที่เมื่อเช้าเนี่ย ผมเนี่ยทดสอบพวกคุณ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้เลือกให้ถูกว่าใครที่จะได้มาเป็นภรรยาของผม แล้วคุณจะให้ใครล่ะคะ ทันได้เลือกตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนเมื่อสักครู่ให้ฟังนะครับ โอเคค่ะ เฮ้ย ฉันเนี่ยนะ ต้องได้เป็นภรรยาของเศรษฐีล้านแน่นอน เฮ้ยนั่นไงนั่นไง มาแล้วมาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราวางเงินไว้ตรงนี้ละกัน ไปแอบก่อนดีกว่า เอ๊ะ โอ้โห นี่มันเงิน โอ้โห นี่มันเงินนี่นา โอ้โห แพงน่าดูเลยนะเนี่ย อือหือ กี่แสนกันแน่เนี่ย โห นี่มันเงินเป็นปึกเลยนี่นา โหย กี่แสนหรือล้านเนี่ย โอ้โห แบบนี้ถ้าไม่มีเจ้าของอ่ะงั้นฉันขอแล้วกันนะ ฮะ คงไม่มีใครเห็นหรอกนะ เดี๋ยวฉันอะเข้าไปในคฤหาสน์หลังนั้นเลยดีกว่าโอ้ย ฉันนะไม่อยากให้มีคู่แข่งเลย ถ้าฉันมีคู่แข่งอะใครสักคนแหละก็ต้องได้เป็นภรรยาของเขา แต่ฉันว่าถ้าไม่มีคู่แข่งอะฉันก็ได้เป็นภรรยาของเขาไปตั้งนานแล้วแหละ ฉันน่ะอยากเป็นภรรยาเขามากๆเลย เพราะว่าเขารวยมาก โหย ฉันเดินมาตั้งเป็นกิโลกิโล เฮ้ย ฉันละเหนื่อยจริงๆเลย การที่จะได้มาเป็นภรรยาของเศรษฐีเนี่ย มันเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ย นั่นไงอีกคนเฮ้ย คนเมื่อกี้ยังไม่ได้เรื่องเลย ทำไมนะ ทำไมไม่มีความซื่อสัตย์แบบนี้เนี่ยโอ้ย คราวนี้เราเอาสัก200,000แล้วกันเฮ้ยไปหลบก่อนดีกว่า เฮ้ย ฉันละเหนื่อยเหนื่อย เอ๊ะ นั่นมันเงินนี่นา โอ้โห เงินใครก็ไม่รู้เนี่ย เป็นปึกเลยอะแถมเป็นสองปึกด้วย โอ้ยดูสิ เยอะน่าดูเลย เฮ้องั้นเดี๋ยว ฉันเนี่ย ขอเอาเลยละกันนะ ฮะ ไม่มีเจ้าของ หืม เสร็จฉันน่ะ ฮึฉันเนี่ยจะต้องได้เป็นภรรยาของเศรษฐีแน่นอน แล้ววันนี้มันก็โชคดีมากๆด้วย ฉันได้เงินของใครก็ไม่รู้ ฮะ เอ๊ะ นั่นมันยายนั่น เดะหรือว่านั่นมันยายที่จะมาสมัครเป็นภรรยาของเศรษฐีอะ หืม ฝันไปเถอะ ฉันเนี่ยต้องได้เป็นภรรยาของเศรษฐีแน่นอน นี่แก ยืนทำบื้ออะไรอยู่ฮะ ทำไมไม่เข้าไปในนั้น เอ๊ะ นี่แกเป็นใครเนี่ย ฉันก็เป็นคนที่จะมาสมัครเป็นภรรยาของเศรษฐีไง แค่นี้แกก็ไม่รู้เหรอฮึทำไมแกถึงได้ดูโง่ขนาดนี้เนี่ยฮึฉันต่างหากล่ะ ที่จะได้มาเป็นภรรยาของเศรษฐี แกนั่นแหละ ฝันไปเถอะ แกไม่ได้เป็นหรอก เพราะว่าฉันทั้งสวยกว่ารวยกว่า หืม นี่แก หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดพูดได้แล้ว ฉันไม่อยากพูดกับเธอให้เปลืองน้ำลายหรอก ฉันเข้าไปในคฤหาสน์เลยดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกโอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย หืม ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันเนี่ยจะตามเขาไปแก้แค้นแก หืม ฝันไปเถอะอย่าเฮ้ย อะไรเนี่ย หืมยายนี่ ฉันน่าจะแก้แค้นแกให้ถึงที่สุด โอ้ย คนนี้ก็ไม่มีความซื่อสัตย์อีก ถ้าคนต่อไปไม่มีความซื่อสัตย์เหมือนสองคนนั้นนะ เราก็ไม่รู้จะเอาใครมาเป็นภรรยาของเราแล้วแหละ คนสุดท้ายขอให้ได้เถอะนะ คราวนี้เอา300,000ไปเลย โอเค ทำไมแม่ต้องบังคับเราให้มาสมัครเป็นภรรยาของเศรษฐีด้วยเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากจะมาเลยนะ ทำไมนะทำไม แฟนดีๆก็มี ทำไมต้องมาเป็นภรรยาของเศรษฐีด้วยก็ไม่รู้เนี่ย เราก็ไม่ได้อยากเป็นซะหน่อยนี่ เอ๊ะ นั่นเงินใครอะไม่มีเจ้าของเหรอ เราเนี่ยเก็บไปตามหาเจ้าของดีกว่า เราเนี่ยเก็บไปตามหาเจ้าของดีกว่า เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ งั้น เดี๋ยวเราลองตะโกนเรียกดีกว่าว่า เงินนี้เป็นของของใคร เงินนี้ของใครคะ มีเจ้าของไหมคะ มีเจ้าของไหมคะ เงินนี้คือของใครเหรอคะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเราจะได้ผู้ที่มีความซื่อสัตย์มาเป็นภรรยาของเราแล้วสิ มีเจ้าของไหมคะ คุณครับ คุณครับ ของผมเองครับ อ๋อ ของคุณเหรอคะ ใช่ครับ คุณคะ มาวางเงินแบบนี้ไปมั่วซั่วได้ยังไงล่ะคะ เดี๋ยวก็มีคนมาขโมยหรอก โอ้ ผมขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ พอดีว่าผมทำเงินตกอะครับ ผมก็เลยยังไม่ทันได้ดูอะ ผมต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ ที่ตะโกนเรียกเจ้าของมา ผมไม่น่าซุ่มซ่ามทำเงินตกเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ทีหลังคุณก็ดูดีๆนะคะ โอเคครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะคะ ขอบคุณมากๆครับ ค่ะ คุณเก็บเงินของคุณไปเถอะค่ะ ครับ แล้วนี่คุณเป็นใครคะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ผมเป็นบอดี้การ์ดนะครับ อ๋อ บอดี้การ์ดเหรอคะ บอดี้การ์ดเขาแต่งตัวแบบนี้เหรอคะ ใช่ครับ ใช่ครับ บอดี้การ์ดแต่งตัวแบบนี้ บอดี้การ์ดเขาต้องใส่ถุงมือไม่ใช่เหรอคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คุณรีบไปเถอะครับ เดี๋ยวมันสายเอา โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวนะคะ ครับ โอ้ย เราเนี่ย กลับเข้าไปคฤหาสน์ดีกว่า เอ๊ะ นั่นมันคนที่จะมาสมัครเป็นภรรยาของเศรษฐีหรือเปล่านะ คุณคะ คุณคะ คุณมาสมัครเป็นภรรยาของเศรษฐีหรือเปล่าคะ ก็ใช่นะสิ แกถามทำไม หรือว่าแกจะเป็นคนที่จะมาสมัครเป็นภรรยาของเศรษฐีเหมือนยายนั่นน่ะ เอิ่ม ใช่ค่ะ คุณตกใจทำไมหรอคะ แกจะมาทำไมเนี่ย แกกลับบ้านแกไปเลยนะ จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอกนะคะ แต่ว่าคุณแม่ให้บังคับฉันมานะคะ เพราะว่าเห็นว่าฉันยังไม่มีแฟนก็เลยอยากให้ฉันมาเป็นภรรยาของเศรษฐีนะคะ ไม่มีทาง แกเนี่ย ดูจากท่าทางแกแล้วเนี่ย แกนะ ดูแกสิ ฮึ กระเป๋าแกยังไม่มีซื้อเลย แล้วแกคิดว่าเขาจะรับแกมาเป็นภรรยาเหรอฮะ ฉันนี่มีกระเป๋าหรูหราแพงกว่าแกอีก ก็คงจะ ถุงกระเป๋าที่แกถือก็คงจะเป็นได้แค่กระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้ากระจอกกระจอกแหละมั้ง ฮะ ฉันไม่อยากคุยกับแกแหละเสียเวลาจริงๆ ฉันมายืนบื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ฉันว่าฉันไปดีกว่า เวลาเสียเวลา เฮ้ย อะไรของเขานะทำไมต้องพูดไม่ดีใส่เราด้วยอ่ะ <sighs> โอเค เราอะรีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะสายเอา หืม เราว่า หืม เราว่าเราคงจะได้ภรรยาที่เหมาะกับเราแล้วแหละ ฮึ งั้นเดี๋ยวเราอะกลับเข้าคฤหาสน์ดีกว่า เหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละครับ คือว่าฉันไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นครับ พวกคุณสองคนเอาเงินของผมคืนมา แล้วก็ไสหัวกลับบ้านไปได้แล้ว ฉันอธิบายได้นะคะ คือว่าไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแล้วครับ กลับบ้านไปเลย ผมไม่อยากฟังคำแก้ตัวของพวกคุณ แต่ว่าฉัน หรือว่าจะให้บริการของผมมาลากตัวพวกคุณสองคนออกไปดีครับ เออไม่แล้วค่ะไม่แล้ว เฮ้ยไปก็ได้ค่ะ หืมเพราะแกคนเดียวเลยเยนี่ เอ้าแล้วแกมาโยนความผิดให้ฉันทำไมเนี่ย พวก แกอะทำให้ฉันน่ะไม่ได้เป็นภรรยาของเศรษฐีไง หืมแกก็เหมือนกันนั่นแหละทำให้ฉันเสียเวลาอีก หืมไม่ต้องมาโทษฉันเลยนะ แกก็เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ยหยุดเถียงกันได้แล้วทั้งสองคนเลย หืม ต่อไปฉันจะไม่มาที่นี่อีกแหละวุ่นวายฉันมันเลยเสียเวลาฉันอีกด้วยเฮ้ย เออแล้วฉันได้ไหมล่ะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ คุณเนี่ยได้เป็นภรรยาของผมแล้ว จริงเหรอคะ ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ฉันเป็นภรรยา แล้วว่าแต่ทำไมคุณถึงอยากมาสมัครเป็นภรรยาเศรษฐีของที่นี่ล่ะครับ จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอกนะคะ แต่แม่ของฉันบังคับมา อ๋อเหรอครับ ใช่ค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเนี่ยนิสัยดี รับรองว่าดูแลคุณได้แน่นอนครับ อ๋อค่ะ โอเคครับ ที่แท้ คุณก็อยากได้คนที่มีความซื่อสัตย์มาเป็นภรรยานี่เอง ใช่ครับ ก็คือคุณไงครับ หืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉันเนี่ยไม่ได้โลภมากเหมือนสองคนนั้นหรอก คุณเนี่ยทั้งนิสัยดีมีความซื่อสัตย์ ผมเนี่ยก็เลยเอาคุณมาเป็นภรรยาของผมไงครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ครับ โอ้โห หนูเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ คุณหญิงคุณชาย จ้า งั้นเดี๋ยวต่อไปนี้หนูเรียกฉันสองคนว่า คุณพ่อ ท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่ได้แล้วนะ แล้วว่าแต่ฉันมีแม่แล้วนะคะ ถ้าฉันจะเรียกคุณหญิงกับคุณชายว่าคุณท่านพ่อท่านแม่ คุณแม่ของฉันล่ะคะ อ๋อ คุณแม่แท้ๆ คุณแม่แท้ๆของคุณเหรอครับ ค่ะ เอาเหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยวหนูเรียกฉันว่า คุณหญิงกับคุณชายเหมือนเดิมก็ได้จ้ะ แล้ววันต่อไปก็พาแม่หนูมาให้รู้จักด้วยนะ เราก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไงจ๊ะ จริงเหรอคะ จริงจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ คุณหญิงคุณชาย จ้าจ้า คุณครับ มีอะไรหรือเปล่าคะ งั้นเดี๋ยวผม พาคุณไปดูห้องนอนเลยดีกว่า ค่ะ โอ้โห มันหรูเกินไปอะค่ะ ไม่เกินไปหรอกครับ คุณพักที่นี่แหละ ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณเปลี่ยนชุดที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยออกไปรอข้างนอก ค่ะ เร็วๆด้วยล่ะครับ ผมคิดถึง ค่ะ ผมให้ภรรยาของผมแต่งตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็คงจะออกมา จ้าจ้า แล้วจ้าลูกที่ได้หนูคนนั้นเนี่ยมาเป็นภรรยาของลูก เพราะว่าเขามีความซื่อสัตย์แล้วก็ไม่เห็นแก่เงินไม่โลภมากด้วย ใช่ครับ ผมโชคดีมากๆเลยครับคุณแม่ จ้า